สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ครับอยู่กับผมธนงทวยเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยครับ วันนี้ผมน้องโดมหล่อทุกคนที่คนต้องการและคิดถึงกันทุกๆคนและคิด แล้วก็เอ่ออะไรกันนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกแมปในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสามศูนย์ นะครับเป็นเป็นเอ่ออาชีพรอดซีซั่นสองนะครับ แล้วก็อาร์เซอร์นะครับนะคือจะมาแจกแมปเพราะว่ามันแหลกมากครับ เพราะว่าโอ้ยเออเออหรือบทเลยเนี่ยอ่ะก็คือให้เราแจกนะครับ เพราะว่ามันเออที่เราแจกที่เราแจกเพราะว่าเพราะว่าอะไรเออนั่นแหละ มันแหลกมากครับแถวบ้านผมแบบใครก็รู้แบบเลี้ยงวัวมาสามแสนตัวนะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องแต่ละคนได้ฟาหลังระเบิดครับ แล้วก็ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทไม่ใช่ตรงนี้ผมขอโทษอย่าอย่ายิงนะแล้วก็ทำให้นะครับ เออแล้วก็เราทำการแจกแมปนะครับผมนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์กันนะครับ แล้วก็จะทิ้งของไว้นะครับ ทุกคนต้องจับตาจับตูดจับตุ๊กตาให้ดีนะครับ เพราะเราจะพาไปดูบ้านเราว่ามันไปยังไงกัน โอเคครับ ผมอยากขอกันกระต่ายหน่อยนะหิวโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุดเกิดนะครับ โอ้ยหนอเอาก็จุดเกิดพอเถอะโอเคครับนี่ก็จุดเกิดเราจะเกิดอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคนเข้ามาโทษตาตายนะครับทุกคนเดินตามมาปุ๊บทุกคนหาท็อตนะครับ มันเราไปขับไปเดี๋ยวเราเดินตามเนี่ยมันจะมีท็อตนะครับปักเป็นระยะทางเดินไปเรื่อยครับให้เราเดินตามท็อตไปนะครับผมเนี่ยมันจะมีทางข้างหน้านู่นอ่ะนี่นี่มันจะมีท็อตตรงนี้นะให้เราเดินให้เราทำการเดินตามท็อตไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจใครเลยเดินไปเลยนะครับผมเออไปครับผมว่าผมต้องไปนะเดินไปเรื่อยนะครับว่าอ่าข้างหน้าก็บ้านลอยฟ้าของน้องเฟิร์สกลางทะเล ซึ่งผมก็ไม่สามารถตรัสรู้ได้เนี่ยมันก็จะมีฟาร์มข้าวอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็จะเป็นฟาร์มตกปลากากาที่อยู่ตั้งแต่ยุคสมัยไหน ก็เจอฟาร์มแตงโมโง่ๆที่สร้างมาก็ไม่มีประโยชน์เลยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมาทัวร์นะครับอ๋อตอนนี้ก็จะเป็นฟาร์ม Nether Wart นะครับนะพอมาเก็บเอาไปดูดยาได้นะครับนะเออไม่ใช่เอาไปปรุงยา แล้วก็นี่ก็จะเป็นเอ่อฟาร์มแครอทของใครก็ไม่รู้ซึ่งผมก็เก็บเหมือนกันกับฟาร์ม potato นะครับ
นี่นี่นิวดูเห็นทรงผมผมไหมทรงผมทรงมะฮอบ
แล้วก็จะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อฟาร์มข้าวของน้องเป็กนะครับผมแล้วก็ฟาร์มก็เค้กของน้องโดมนะครับที่ยาวประมาณสองร้อยเมตรแล้วก็เป็น
พี่ครับพี่ครับตัดผมทรงอะไรครับพี่
มะฮอบครับ
ใจเย็นใจเย็นขออย่าเพิ่งแย้งบทแล้วนี่ก็จะเป็นฟาร์มลาวานะครับ ซึ่งก็จะมีลาวาตกมาเรื่อยๆนะครับแล้วโอ้แหลกมาฝนตกช่างมันคือมันแหลกจริงๆก็เป็นฟาร์มข้าวของน้องฟุกกับบ้านน้องฟุกที่ลกตามมากครับโอเคแล้วเราก็นี่ก็เป็นบ้านของน้องโดมสุดหล่อครับผมนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยฟุกไอ้สัตว์
เอาแล้วว่า
ว่าไงครับ
ขอขอเอาอาหารนะครับผมหิวมากผมไม่ได้กินอาหารมาร้อยร้อยปีแล้วเอาปลามาแล้วกันนะกินปลาครับช่วงนี้ฉลาด
นี่มันคือฟาร์มอะไรวะ
โอเคครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นผมวิเทอร์ผมบ้านผมห้องเก็บของของผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อห้องนอนแล้วก็มีชุดเกราะที่ดีโคตรนะครับ แต่ก็ไม่มี mending ก็เป็นเอ่อชั้นสองมันจะเป็นเอ่อบ้านแล้วห้องใต้ดินที่ผมสร้างมาจากคลิปเนี่ยก็ไม่รู้แล้วก็ไม่มีประโยชน์ อะไรประโยชน์มากเลย
ไอ้นี่ไหนก็จะปิดเติมแล้วขอเลื้อนหน่อยละกัน
ก็เรียนได้ไงแต่อย่าเพิ่งระเบิดนี่ก็จะเป็นฟาร์มน้องห่านะครับที่
เลี้ยวใส่น้อง หนูนิว
ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับแค่ฟาร์มเวลแล้วก็เอเมอรัลไปดูดยาเหมือนนะฮะ ก็เป็นนี่ก็จะเป็นฟาร์มเต่าของน้องเป็กกับน้องน้องน้องเต้ยนะครับ เต้ยก็
เอ้ยจำพวกหนูไม่ได้อะ
ก็จะเป็นเอ่อผมไม่ได้อ่านแต่ตรงนี้ก็จะสร้างแหละประมาณสี่ปีนะครับก็จะสร้างเสร็จนะครับ โอเค แล้วนี่จะเป็นฟาร์มเอ่อแคคตัสของน้องเป็กเหมือนกันนะครับมีประโยชน์ไหมเหอะไม่มีประโยชน์เลย แล้วก็นี่จะเป็นที่ตู้กดอาหารของ เอ็น พี ซี มีประโยชน์ไหมก็พอมีประโยชน์แล้วก็ต้นไม้ที่ก็ปลูกไปทำไมก็ไม่รู้ นี่ครับทุกคนอาจจะสงสัยนี่บ้านใครทำบ้านดูเหลี่ยมหรือมันเหมือนมันเหมือนเรือมันเหมือนอะไรกับเป็นบ้านของน้องเต้ยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่สามารถจะรู้ได้ทำไมเขาสร้างอะไรก็ไม่รู้เหมือนเรือแต่ก็ไม่เหมือนสักที นี่ครับนี่ครับตรงที่มาแลกกับตรงนี้ครับคนโอ้ ไก่เป็นร้อยเลยครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มของผมเองละแล้วก็นี่จะเป็นบ้านน้องปิ่นนะครับผมนะก็จะเป็นบ้านโล่งๆที่ของเอฟไม่ได้เลยมั้งก็จะระเบิดด้วย
อุ้ย
ก็
ทำไมใกล้ผมน่าย่างกินยัง
ก็จะเป็นบ้านปิ่นแล้วก็มีเอ่อบ้าน บ้านเขาแล้วก็เป็นฟาร์มนะครับ เออเข้าไปเถอะ โอ้มาแหลกมากครับทุกคน
อืม
นี่ครับก็จะมีเป็นพวกฟาร์มเอ่อโกโก้บีท แล้วก็พวกฟาร์มข้าวแตงโมแล้วก็ แกะเจฟนะใช่ที่มันไหลใส่ลุงอ่ะ ก็เอาเอาเจอเจอแล้วก็ฟาร์มต้นไม้นะครับ โอเคไปเราแบบรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันแหลกมาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อไปครับเราจะไปบ้านหนูนิวกันนะครับผมว่า มีอะไรนะครับ เราจะมาทัวร์นะครับผมนะ
ไปเลยครับผมไปด้วยครับผมไปด้วยครับ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านของหนูนิวนะครับบ้านส้มๆลายเหมือนโดราเอมอนนะครับจะมีชูเอ่อ เบอร์รี่ปลูกหน้าบ้านแล้วก็จะมีกล่องเอ่อ
อืม
ที่ก็มีเกาะ netherite เหรอโอ้ ไม่ขโมยไม่ขโมยใจเย็น ก็จะมี pickaxe unbreaking silk touch sharpness เอ้ย อันนี้ของหนูนิวอย่าอย่าอย่าขโมยฟุกเดี๋ยวให้คนดูไปหยิบเล่น
ไม่ผมดูเฉยๆผมดูเฉย
เออแล้วติดติดแล้วก็ได้เป็นเตียงนอนเอาเตียงนอนเขาใช้ไปแล้ว
ๆเออ
เดี๋ยวก็จะเป็นแคมป์ไฟแล้วก็เตียงสุดหรูหรา
อันนี้คืออะไร
มาฆ่าแคมป์ไฟแล้วก็ตายครับ เพราะสำลักควันโอเคแล้วก็ นมดีๆไม่เป็นแล้วก็ตอนนี้จะเป็นเอ่อ ไม้ใช่เขาเขียนว่าไม้อ่านออกนะ มันไม่แล้วก็จะเป็นฟาร์มไม้ ทำไมมันโล่งอย่างอะ ฟาร์มไม้นะครับที่เอ่อมีต้นเบอร์รี่ด้วย ใช่ต้นเบอร์รี่แล้วข้างนอกเราใครปลูกต้นไม้น่าจะเป็นหนูปลูก โอเคครับเราไปกันเลยดีกว่าเออใช่เราลืมพาทุกคนนะครับไปทัวร์ใต้บ้านเก็บของของนิวนะครับเราจะไม่ขโมยนะเพราะว่าเราไม่ได้ save map ใจเย็นนะเพื่อนนะ เดี๋ยวค่อยระเบิดใจเย็นเราจะไม่ได้
อะไรอ่ะ
save
นี่คืออะไรอ่ะลาวาอะไรอ่ะ
ฟาลาวาอัตโนมัติป่ะ เก็บลาวาตรงกลางมั้งมันจะน่าจะ infinity อ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวตายห่า นี่จะเป็นห้องเก็บของนะครับก็ มันหายไปหลายอย่างมากครับเออ อ๋อเขาไปวิ่งละ
ผมมีผมมีกางเกงไม่กางเกงก็รองเท้ากันไฟอ่ะ
นี่จะเป็นเอ่อถ้ำถ้ำที่เราลงกันต้นเมื่อ อี พี แรกนะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่
นี่เลย
ถ้าที่ดูนะ
ผมขึ้นมาแล้วผมจะไม่เจอ เฮ้ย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 
ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม ฟาร์มอะไรไม่ใช่มันนี่จะเป็นบ้านของน้องฟุกนะครับที่โดนระเบิดไปแล้วเพราะมันไร้ประโยชน์ ก็เป็นฟาร์มต้นไม้ของน้องฟุกเนี่ยเลยที่มันลอยๆอยู่ถามว่ามีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์เลยเอาลงกันเถอะ
มันไม่มีอะไรทำอะเลยสร้างมั่ว
แล้วก็จะเป็นโอ้แหลกมากตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อฟาร์มบ่อน้ำโง่ๆครับไม่มีประโยชน์เหมือนกันเลยครับ เนี่ยสร้างมาทำไมก็ไม่รู้ไม่มีประโยชน์แล้วก็เป็นสวนเบอร์รี่ของน้องฟุกที่ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน ก็จะเป็นเอ่อประตู Nether นะครับที่ก็เราย้าย villager มามันมีสองประตูมัน generate มั่ว มั้งนี่จะเป็นโต๊ะ enchant สุดหรูหรา
เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครยิงอะไรใครยิง
อันนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ของน้องเป็กก็น่าจะเป็นฟาร์มเอ่ออะไร ไม่รู้น่าจะเป็นบ่อปลาที่ก็น่าจะมีประโยชน์อยู่ แล้วก็เป็นบ้านอมตะโง่ๆที่ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันครับตรงนี้
บูบี้บูบี้แกตำรวจจับมึงแน่
นี่ก็จะเป็นน้ำใส่น้ำอะไรก็ไม่รู้ถามว่ามีประโยชน์ไหมคือไม่มีประโยชน์เหมือนกันเลย สร้างมาสมัยก็ไม่มีประโยชน์เลยจริงๆโอเคครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะโอ้นี่จะเป็นฟาร์มสาหร่ายของน้องเป็กที่ผมมาเก็บบ่อยๆแต่ก็มาเก็บแต่เพราะว่า มันไม่มีประโยชน์ มันมีประโยชน์ตั้งแต่ต้นเกมครับตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะผมเวลมันเยอะแล้วเพราะผมเสกเอา ก็เป็นฟาร์มโกเบอรี่ที่ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันครับ ก็เป็นบ้านหลังแรกถ้าคนจำได้ก็เป็นบ้านหลังแรกก็จะมีขยะทั้งนั้นครับ มีประโยชน์ไหมเหอะไม่มีประโยชน์เลย แล้วก็นี่เอามาทัวร์บ้านเป็กนะครับบันไดหายไปเป็กบันไดเองหายไปไหนหนึ่งอันอะ
น่ะ
นี่ก็จะเป็นแคมป์ไฟที่เป็กน้องเป็กวางไว้ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ไม่มีประโยชน์ครับ โอเคเข้าบ้านเนี่ย
กลางป่าครับไอ้บูบี้เก่งจังวะ
อ๋อ แล้วก็จะเป็นเอ่อ นะครับอ๋อนี่เป็นหลังคาเออจะเป็นชุดเกราะ ต่างๆก็จะมีแร่แล้วก็สมุด enchant เป็นร้อยนะครับก็มีประโยชน์มากเพราะว่าผมก็มาปล้นบ่อยๆโอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ห้ามเข้าโดยไม่ได้อนุญาต by น้องเกียร์นะครับว่าน่าจะเป็นบ้านของน้องเกียร์เข้าไปปุ๊บก็จะมีเอ่อ
ของพี่ปะ
มีน้องแมวอุ้ยน้องมองหน้าคุณแล้วก็จะกัดคุณนะครับ
อ่าได้
โอเคไปกันต่อครับ เราจะลงแบบสีฟ้าเลยไปเลย
มาใครออกมา
ก็จะเป็นฟาร์มม้าตั้งแต่ยุคสมัยรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำ
เอ้าแล้ว
ที่ไม่
บ้านมึง
น่าจะมีประโยชน์
เฮ้ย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 อะไร
อะไร
ตีใครตีใครฮะฮะตีใครเมื่อกี้ใครตีผม
นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำสุดหล่อเหลาก็มันมีแค่ตัวครับ ก็ลงมาอีกก็จะเป็นอะไรก็ว้า
ขอเลี้ยงสักวัน
ผมไม่เข้าหรอก
อ้าวแล้วทำไมผมอยู่เนี่ย
อ๋อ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 
ไอแคมป์แคมป์ลาสโลครับที่เออการ์ตูนเก่าก็จะเป็นกระต๊อบโง่ ไม่มีประโยชน์เลยครับโอเคเราก็จะจบการรีวิว เป็นเพียงแค่นี้นะครับ แต่ถ้าอยากรู้ว่าตรงไหนผมมันไม่ได้รีวิวก็จะต้องไปย้อนดูคลิปเอานะครับผมก็นี่ก็เป็นอาณาเขตบ้านที่บั๊กนะฮะช่างมันเถอะ โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับฝากแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ และคลิปซีซั่นสามนะครับสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนเล่นด้วยกันได้นะครับใน Discord ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สามารถส่ง fan art ได้ฟรีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับบ๊ายบายและของทุกคนใช่จะอยู่ในบ้านของทุกคนนะครับ